And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ทุกคนครับรู้หรือเปล่าครับว่าใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด mobile เนี่ยมีโรนัลโดอยู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดนะโรนัลโดบราซิลโด อาร์ ไนน์ โล้นทองคำนี่แหละครับผม <laughs> ใช้บอลขาวสามแลกหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ประตู เออ เลือกประตูก่อนนะ นี่ <laughs> โรนัลโด เออหยอกหยอกหยอกคนละคนคนละคน อันนี้ประตูฮะ อันนี้ตำแหน่งประตูฮะ เดี๋ยวให้ดูมีจริงๆ เปลี่ยนฮะจาก จี เค นะครับผมเป็น ซี เอฟ นี่โรนัลโดต้องเป็น ซี เอฟ ครับ กองหน้าครับ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสังเกตนะครับ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ คนนี้เลยครับ ซี เอฟ โรนัลโด เป็นไงล่ะ โรนัลโดกองหน้านะครับ หยอกหยอกหยอกอย่าเพิ่งปิดคลิปครับ ดูให้จบ คลิปนี้เอาสนุกเอาฮาฮานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโรนัลโด อาร์ เก้า ล้นทองคำนะครับ ไปป่วน Matchday แต่เป็นโรนัลโด อาร์ เก้า ตัวปลอมนะครับ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวปลอมตัวปลอม เป็น ดี เอ็ม เอฟ ครับ ยังมีอีกยังมีอีก ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็น ซี เอฟ ก็จริงแต่หน้าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ผมจะพยายามหานักเตะที่ชื่อเหมือนแล้วก็หน้าคล้ายคลึงนะครับ ดี เอ็ม เอฟ มีอยู่ตัวหนึ่งที่หน้าคล้าย ผมว่าคล้ายสุดแล้วล่ะ คนนี้เลย หัวเกรียนๆหน่อยออกแนวล้นๆหน่อยนะครับ แน่ เออ มันได้อยู่ มันคล้ายอยู่ แต่ว่าเป็นเท้าซ้ายนะ แต่ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เราจะเอาโรนัลโดคนนี้นะครับ ไปป่วน Matchday แล้วก็เล่นเป็น ซี เอฟ เลยเลย ดูซิว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะตกใจป่ะ เฮ้ย โรนัลโดมาไงวะ เดี๋ยวเอาไปเล่นกับ full บราซิลด้วยไง เนียนไปเลย เนียนไปเลย เทรดมาเรียบร้อยนะครับผม อ่า มีประมาณนี้นะ ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับสำหรับโรนัลโดในเกมนี้นะครับ ไป ทำเวลตันก่อนครับ จะได้แบบเพิ่มพลังนิดนึงนะฮะ ทำเวลตัน ดี เอ็ม เอฟ นะครับผม ค่าพลังก็จะอยู่ที่ เอ่อ แปดสิบเอ็ด นะ แปดสิบเอ็ด นะครับ พอได้ไหมเนี่ย บอลขาวนะครับ แปดสิบเอ็ด นะครับผม ไป Matchday ช่วงนี้เป็นทีมชาติอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาโรนัลโด อาร์ เก้า ตัวปลอมนะครับผม ไปเล่นกับ full ทีมชาติบราซิลนะครับ ใน Matchday นะครับ ดูซิว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะตกใจไหม <laughs> ดีที่เกมนี้มันแชทไม่ได้นะ ไม่งั้นผมว่ามันต้องมีฮาแน่นอนนะครับ อ่ะ นี่ฮะ กด auto pick ก่อนครับ จะได้เลือกนักเตะบราซิลมาให้หมดนะครับ เป็น full บราซิลไปเลย แต่ก็ไม่ไม่ได้แบบสวยอะไรมากนะ ก็พอมีตำนานมีฟีเจอร์อะไรปนๆมานะครับ ประมาณนี้นะ ผมเปลี่ยนนิดนึงฮะ ฟาบินโยไปเล่นแบ็คขวาได้ไง เอาเตเลสครับ แบ็คซ้ายนะครับ คาฟูแบ็คขวา ฟาบินโย เอ่อ เล่น ดี เอ็ม เอฟ อ่ะฟาบินโยดีกว่าฟาบินโยมา ฟาบินโย ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ อ่ะไม่ใช่สิ ปีกขวาโรนัลดินโญ่ต้องเล่น เดี๋ยวเราจะมี สาม อาร์ เลยป่ะครับเนี่ย ผมไม่มีริวาโดเนี่ยไม่งั้นจะเป็น สาม อาร์ เลยนะโรนัลดินโญ่มีเออ ไอ ดี นี้ไม่มีริวาโดใช้เป็นเบเบโต้แล้วกันครับกล่อมลูกน้อย <laughs> ท่าดีใจกล่อมลูกน้อยกล่อมเด็กกล่อมเด็กอ่ะชุดนี้ครับ แล้วก็แน่นอนครับต้องเอาโรนัลโด อาร์ เก้า ตัวปลอมของเรานะครับผมลงทีมเล่นเป็นหน้าเป้าไปเลยถึงแม้ว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ตามครับผมจัดมา ซี เอฟ หกสิบห้า นะครับ หน้าโปรไฟล์คล้ายคลึงอยู่นะ คล้ายกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะที่เป็นประตู แล้วก็เอ่อ ซี เอฟ อ่ะ ซี เอฟ มันจะแบบผมยาวนิดนึงนะครับ เราต้องการ skinhead แบบนี้นะครับ โอ้โห ค่าแฟม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดูพลังนิดนึงฮะ ดูพลังนิดนึงนะ เท้าหลักเท้าซ้ายนะครับ เท้าหลักเท้าซ้าย ค่าพลังที่มันแบบจะต้องใช้กองหน้า ball control เจ็ดสิบหก อะไรอีก finishing finishing จบสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด เออ speed เจ็ดสิบเก้า เอาได้อยู่อะ speed เจ็ดสิบเก้า นะครับ speed ต้น เจ็ดสิบเก้า kicking power อ่ะ พอได้ฮะ พอประคองได้ครับ skill interception <laughs> แล้วก็เอ่อ anchorman นะครับ playing style เดี๋ยวเอาไปยืนเป็น ซี เอฟ จะเป็น off style ไปนะครับ อ่ะ ลุยครับ ลุย matchday
The backdrop here, picturesque, idyllic.
มาครับ เดี๋ยวช่วยกันดูในเกมนะครับ ว่า จะมอง
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ไกลๆเนี่ยคล้ายหรือ เปล่านะครับสำหรับโรนัลโด ไอคอนอาร์ เก้า ตัวปลอมของผมนะ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
<laughs> มองไกลๆจะคล้ายหรือเปล่านะ ครับ
helping to raise the level of sound by
เดี๋ยวให้ได้บอลก่อน
more. Fabinho,
โรนัลดินโญ่นี่ขาดริวาโดนะ ไอดีนี้ไม่มีริวาโดนะไม่งั้นจะเป็น
Ronaldinho,
สาม อาร์ เลยนะ
Casemiro,
<laughs> ขาฟูเบเบโต้ก็มี
good ball,
ยิง
Bebeto!
จะ fake shot ซะหน่อยอ้าว
It's and it is an own goal!
อะไรอ่ะ เวียล่าอยู่ไหนอยู่ไหนออกขวาครับเบเบโต้อ่ะได้บอลละมา
Casemiro, it's Bebeto. Brazil went ahead through an own goal,
โรนัลดินโญ่หมุนนี่สอง
and the score is one nil.
อาร์แล้วครับโรนัลโดกับโรนัลดินโญ่มองไกลๆได้อยู่นะ เล่นยากนะ ดี เอ็ม เอฟ
France grab the equaliser, and we're all square.
โรนัลดินโญ่หมุนปั้นอย่างเดียวตอนนี้ปั้นอย่างเดียวอ่ะ
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with some great individual talent on show.
ยัดเข้าไป พลิกโอจับบอลลั่น หมุนได้ได้ยิง
And begin it will any second now.
ประคองไปประคองไปเราปั้นโรนัลโดตัวปลอมอย่างเดียวตอนเนี้ย
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
นี่มา โรนัลดินโญ่ไปดิไปดิไปดิหาช่องหน่อยเพื่อน ยิงโอ้โห เกือบได้ยิงเกือบได้ยิง เกือบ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 
You can see we've already... It's Ronaldinho.
ภารกิจของเราต้องทำประตูให้ได้ครับเบิ้ลสวย
Has got through to him.
ยิง
It's good defending, very good defending.
จับบอลลั่น อยู่ไหนแล้วเนี่ยโรนัลโดผมอยู่ไหน
Makelele.
อ้าวสวยเบเบโต้โรนัลโดไปเลยโรนัลโดไปเลยโอ้โหเดลิกวิ่งแซงว่ะ
Good ball. Well positioned to make that intercept.
เดลิกวิ่งแซงเฉย
Well, it seems as if he's just had a moment.
โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย ไม่ใช่งานง่ายเลยเนี่ย <laughs> ความไปแล้ว ดักได้ งัดเลยโรนัลโดหลุดแล้วได้ยิงและจังหวะนี้จับแล้วแต่งแล้วยิง
Fabinho sticking Oh, shooting chance!
ไม่ได้
Good stop. That wasn't easy.
ไม่ได้ไม่ ได้ สั้นๆสั้นๆคาฟูข้างในมีใครหรือไม่
Fabinho.
เบเบโต้เหรออ่ะยิงเลยละกัน
Cafu. Four!
โรนัลโดยิงไม่ได้เบเบโต้ละกันครับ
Late in the day, a telling moment.
นี่ กอมลูก น้อยลอยเป นี่โรนัลโดผมเนี่ยข้างเตเลสเห็นไหม มองไกลๆได้อยู่
Their attitude just can't be faulted.
เราต้อง ให้โรนัลโดยิงประตูให้ได้ครับภารกิจของเรามีแค่นั้น แหละ
He's got through.
ไป speed ติดเครื่องในเพื่อนนาย speed เก้านะเพื่อนใน winning อ่ะ
Oh, that is asking for trouble.
ผมไม่ใช่โดคนนั้น
Lovely feet.
คนละโดแล้วพี่ โอ้ ยไม่รอด
Brazil.
ออกขวาอีกรอบนึง เบเบโต้ไปโอ้ยวิ่งย้อนวิ่งย้อนอ้าวเสร็จสิไปเบเบโต้ชงคืนเสร็จเรายิงต้มโอ้ยนิดเดียว
Bebeto. Just playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
มา เจอฝรั่งเศส อีกนัดหนึ่งครับ ยัง ยิงประตูไม่ได้
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
เลยอ่ะเสร็จ แล้วโรโด เนมา คืนโรนัลดินโญ่
It surely must be.
ออกขวาคาฟู โรนัลโด
It's a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
หมุน หมุน โอ้ ย แรงหมด
One of the
ผมไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขางงมั่งหรือ
most impressive arenas in this part of the world.
เปล่านะเฮ้ยโรนัลโดมาไงวะอะไรเงี้ยนะ เขาคง ตกใจเขาต้องเอะใจบ้างแหละ
Got on the way here pretty promptly.
โรนัลโดจ่ายเนมาร์อย่ายิงให้นะโรนัลโดยิงเรียบร้อยเออดูท่าดีใจนี่
It's a for goal! Brazil! And Brazil take the lead.
แหม โล้นทองคำตัว ปลอม ครับ
Reserves to shoot.
<laughs> ทำประตูได้แล้ว
Duly delivered.
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
เป็นไงล่ะ ถึงผมจะเป็นตัว ตัวปลอมนะ แต่
It took the defence out of the equation for that split moment,
แหมชื่อมันก็บอก แล้วนะ เออ
and
เจอ ฝรั่งเศสด้วยนัดนี้แต่เขาก็รวมๆมานะมีเอ็มบัปเป้เหรอ
the damage was all done.
อืมย้อนย้อน
France didn't expect this, that's for sure.
โอ้กำลังใจมาแล้ว ครับตอนนี้
Can they do now?
ค่าแฟมสิบห้า <laughs> กระแทกเข้าไป ได้ทุ่มครับ เราปั้นโรนลโดอย่างเดียวครับภารกิจเรา แต่ matchday ไม่ต้องสนแล้วนัดเนี้ย <laughs> รอบนี้ไม่ต้องสนแล้ว
Ronaldinho.
ปั้นให้ทำประตูได้อย่างเดียวลูกที่สองมาหรือเปล่าหลุด
It's a
เดียวแล้วชิปเหนือ
It has got through. Yes, it's there!
<laughs> เฮ้ย ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวปลอมนะอาจจะเป็นตัว
And already they're looking to run away with it.
จริงก็ได้ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย
Oh, Peter, it's a lovely piece of deception in shaping to whack it and then opting for a lovely little lob.
ได้เรื่อง อยู่นะเว้ย เฮ้ย ผมว่าฝั่งตรงข้ามต้อง งงบ้างละนี่โรนัลโดสกอร์ขึ้นโรนัลโดเฮ้ยมาไงวะ โรนัลโดเบอร์
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
เก้าด้วยอ่ะ ผมต้องมีเอะใจบ้างละต้องกดหยุดดูบ้างละ
Brazil take a two-goal lead.
<laughs> สองลูกแล้วนะไม่ ธรรมดานะนัดนี้
Things should be comfortable from here on in.
แหม เล่นมาหลายนัดยังยิงประตูไม่ได้มา
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
นัดนี้ยิงได้ เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ระวังเอ้ยดักได้บอมไป ก่อน
There could be more on the way.
นี่มามงเช็ดไม่ถึง
No messing about, just bludgeoned away.
ระวังระวัง ประคองไว้ เนมาเนมาฝั่งนี้ก็
Neymar finds himself offside.
มี เฮ้ยทำประตูได้สองประตูเลยนะ เล่นมาตั้งหลายนัดแล้วเนี่ย จะบอกให้ ทำประตูไม่ได้ ตอนนี้ทำได้สองประตู ไหลมา ไหลมา ไหลมาเทมา เล่นด้วยความมั่นใจแล้วครับตอนนี้ เนมา
Neymar.
โรนัลดินโญ่ โอ้โหไม่ถึง แหมเสียดาย ไม่มีริบอโดนะ
In the end, they found themselves penned in,
ไม่ งั้น สามอาร์ เลยนะ
nowhere to go.
สี่ อาร์ แล้วโบโตคาร์ลอส
Gerrard.
อาเดโนอาเดโนอาเดโนไม่มี ขอให้อาเดโนกลับมาในเกมภาค
Finds himself eased off the ball.
หน้านะ ดักไม่ได้ คาฟูดักสวย
By a lack of accuracy.
ไปเลยเป้าหมายอยู่ที่ อาร์ เก้า นาย speed เก้าอยู่เลย
Forward it goes.
เราจะพยายามเล่นแบบว่าให้คิดซะว่าโรนัลโดตัวนี้นะฮะคือโรนัลโด
Gerrard. And it's Neymar.
อาร์ เก้า นะครับ
Neymar pings it out wide.
ให้คิดแบบนั้นนะครับ มันเป็นจิตวิทยา
Vieira.
เฮ้ย เนย์มาร์ว่ะโอ้ย
Real chance!
เซฟสวย <laughs> อลิซอน เฮ้ย ใช่อลิซอนปะโอ้โห สวย ไป
Has he found his man?
บอมให้วิ่งอ่ะ เออดักได้ครับโรนัลโด
He's made sure that that won't get through. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
จะหาตัวฝากนิดหน่อย ไม่ได้ คิดเสมอว่าโรนัลโดตัวนี้คือโรนัลโด
Gerrard.
อาร์ เก้า ของเราครับโรนทองคำ
Neymar, over to the left.
เอ้ย เวล่าว่ะมาไงวะ
Vieira.
ปัด เอ็มบัปเป้ เอ้ย เซฟอีกแล้ว <laughs> เซฟอีกแล้ว มีแววแล้วมีแววแล้วโรนัลโด
Ronaldinho.
หาตัวฝาก
Now it's Neymar.
เนย์มาร์ ไม่ได้ อ้าว เข้าทาง ไป โรนัลดินโญ่
It's Ronaldinho.
โรนัลโด หาช่องแล้ว โอ้โห ฉลับ เข้าทาง ลูกนี้แฮตท
Oh, shooting shot!
ริก
And it's there!
สุดยอด โอ้ย ใช้เสียงมากไม่ได้
They are pulling clear here.
แฮ ตทริกไปแล้วครับ โรนัลโด อาร์ เก้า โลน ทองคำผมตัวปลอม
Brazil are really pouncing on any stray passes in midfield.
ผมว่าฝั่งตรงข้ามต้องมีคิดบ้างล่ะ
We're talking seconds from interception to the back of the net.
เฮ้ย ไอ้โรนัลโดคนนี้คือใครวะ
It's counter-attacking heaven.
โรนัลโดอาร์ ไอคอน อาร์ เก้า เข้าแล้วเหรอ
Stumbles his third, and that earns him the match ball.
ไอ้ตัวนี้ เอามาจากไหนวะ อะไรอย่างงี้ นะ
Oh, this has been an immense contribution from one player.
เอ้ยตัวนี้ใช้ โปรเราใช้โปรหรือ
He's just about unplayable.
เปล่าอะไรอย่างงี้นะ แล้วยิงได้สามลูกแล้ว
The irresistible force today.
ด้วยอ่ะ แฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกอะเป็นไงด่ะ เฮ้ย
Brazil take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
สบายใจแล้วตอนนี้ คือตั้งใจจะยิงได้แค่ลูกเดียวก็สบายใจแล้วนี่ยิงแฮตทริกเลย
Gerrard drives it forward.
อืม ที่เหลือคือกำไรแล้ว เอ้าละเนระนาด ฟาบินโย เอาไหมเอาไหมเอาเพิ่ม เอาเพิ่ม เนมา ลุกลุกลุกสิ
Neymar.
ลุก สิ
That's great strength on the ball.
ลุกช้า ทดเจ็บหนึ่งนาทีครับ ดักได้อีกแล้ว
Brazil get it back again.
งัดไป
Fabinho plays a clever pass.
วิ่งสิ อาร์เก้า เราต้องวิ่ง เฮ้ย แฮตท ริกครึ่งแรกครับ
There's the end of the first half. As easy as one, two, three.
สวยงาม ยิงสาม เข้าสามเลยเป็นไงล่ะ
It really has been that very little to suggest that much will change over the second half.
ต่อครึ่งหลัง ครับ สบายใจแล้ว
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
<laughs> สบายใจ แล้วเสียดายใน เกมมันไม่มีแชท เนาะถ้าแชทได้เหมือนฟีฟ่านะผมว่า
Brazil, three goals to the good after a really excellent first half.
ต้องมี อ่ะ ต้องมีอ่ะ มีอะไรให้เล่น เยอะเลยถ้าแชทได้นะ
It's been
เแชทด่ากัน
To watch.
แชทด่ากัน
Highlights to show you during the break.
กระจายอะ ประคองประคองประคอง
The action has already resumed here.
เราต้องบุก เพิ่มเราต้องบุกเพิ่ม นำแล้วไม่ใช่ว่าถ่วงไปยัด บังดิเป็นไงล่ะดูเหลี่ยมเฮ้ยเหลี่ยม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 
Brushed off the ball there.
หมุนไม่ไป น็อตหลวม
Neymar.
น็อตฝืดไม่ใช่น็อตหลวม
Mbappe.
สงสัยต้องยัดจระบีเฮ้ยเนมาว่ะไอ้ยังเหนียวแน่นอยู่ดาวิดลุย
Now it's Neymar. Cafu.
ประตูแล้วก็เซฟกองหลังแล้วก็เหนียวอยู่ครับตอนนี้
Casemiro.
ไป แล้วสามประสานหน้าเรานี่นี่
Now it's Neymar.
โอ้โหไปดิเกือบหลุดเกือบหลุดใต้จังหวะหนึ่งหลุดเลยนะ
Now it's Ronaldinho. Beckham.
อืมดัก สวย เนมาเอ้ย ได้อยู่เนมาเอ้ยไม่ได้ว่ะ บอลสองไม่ได้ยัด ระวัง เนมาเอ้ยดาวิดลุยดาวิดลุยเออคาฟูเอาประคอง
And it's Neymar.
เฮ้ยเฮ้
Oh, real danger. And the shot!
ยโอ้โห
Back of the net!
โดนแย่งบอลจากเท้า
Oh, beautifully dispatched.
เวล่าครับ โอ้ยใครแตกอ่ะผมส่ง ฟิมิโน่ลงมาแล้วครับเขากดหยุดเกมเขาน่าจะส่องทีมเราบ้างแหละ
We have got changes here from both sides, in fact.
เขา ต้องส่องทีมเราบ้างแหละโรนลโดตัวนี้ตัวจริงหรือเปล่า วะอะไรเงี้ยนะ
France give themselves a fighting chance, back in with a shout.
เออ ฟิมิโน่ ไม่ ได้
And it's loose, who's getting there? Dashing forward at pace.
อเล็กซานเดอร์อิซักเราลงมา
Neymar.
ดาวิดลุยนะอย่าพลาด ระวัง ติโก้ซินวา
Isak.
อเล็กซานเดอร์อิซักเฮ้ยเนมาว่ะเนมา
He's got away.
ลูกที่สองว่ะ เฮ้ย
Really well taken goal.
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish.
แหมไม่ได้ผลนะเนี่ยแต่บุกไม่ขึ้น
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
<laughs> ได้แล้ว บุกไม่ขึ้น มาอีกแล้วว่ะ ดาวิดลุยเอ้ย อะไรกันวะเนี่ยเสียบกันเองซะงั้นโอ้โหโดนชิงแบบ
Well, unsurprisingly, goes for goal! He scored!
โอ้ยเสียบใส่กันเองทั้งนั้น
High quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
คู่เซนเตอร์ ไม่เป็นไรครับถือว่า โรนัลโด อาร์ เก้า เรา
And when the manager called on him,
ยิงแฮตทริก ได้แล้วนะครับ ภารกิจเรา
he was only too happy to repay that favour.
โคตร โคตรจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
That's how you make an impact as a sub.
เอาอีกแล้ว ติโก้ซินวา
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
ใจเย็นใจเย็น ต้องยิงเพิ่มต้องยิงเพิ่มโอ้โหบอลไม่ถึงโรนัลโดเลยอ่ะ
What an introduction.
โดนจับตายเลยมั้งฮะ
We have ourselves a real game here.
<laughs> ดาวิดลุย ประคองไว้ประคอง ไว้
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
เราต้อง เสมอเอ้ยเราต้อง ชนะดิ <laughs> บอลไม่ ถึงกองหน้าเลย เว้ย ครึ่งหลังบอลไม่ถึงกองหน้าเลย อืมเขา กดหยุดเกมอีกแล้ว
Alexander-Arnold, and it's Beckham.
อืม แต่เลสไม่ได้เลยเก็บบอลไม่อยู่เลยฮะเก็บบอลไม่อยู่ไม่รู้เป็นอะไรโอ้ โหโดนชิง
Plays it out to the flank.
โดนชิงตลอดเลยตอนนี้
Shapes to shoot.
อ่าลั่นลั่นเสร็จเราลั่นก็เสร็จเราออกยาวเลยเก็บบอลให้อยู่หน่อยเพื่อน โรนลโดมงเช็ด ไม่ถึงเก็บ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 
Well played, he saw that coming.
สวย เพสุดท้ายขอเรานะ
Casemiro.
เพสุดท้ายขอเราหมุนโอ้ยหมุนช้า เข้าทางครับคาฟู ฝาก
More than happy to take the muscular approach.
ฝากไม่ได้ แหมแผงลายไม่ออกเลยครับนัดเอ่อครึ่งหลัง
And now they can launch a counter.
เฮ้ยระวังเนมาเอ้ยหลุดว่ะเฮ้ยเนมาว่ะเออเฮ้ย
Neymar. Marvellous And right at the death,
โดน comeback ครับ
that surely must be the winner.
โอ้โห
Just to deliver something,
จาก สามศูนย์ครึ่งแรก
anything. And the timing couldn't be better.
กลายเป็นโดนยิงสี่ ลูกรวดครับ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
<laughs> ครึ่ง หลังก็เก็บบอลไม่อยู่เลย ไป ไม่เป็นเลย โรนัลดิน โญ่ ทำเกมหน่อยเพื่อน
They really commit forward in numbers too.
โรนัล โด
That was all very well done.
เหมือนจะไม่โดนบอลเลยโรนัลโด อาร์ เก้า เรา โรนัลโดอาร์
Having turned the game on its head, now can they hold?
เก้าบอกผมยิง สามลูกผมพอแล้ว คุณจะให้ผมลง มาวิ่งหรือจะให้ผมยิง
And that's that.
ประตู
Brazil just couldn't get it off.
คำคมคำคม
Their opponents back into it and let it get away.
คำคมของโรนัลโด แพ้ไปไม่เป็นไรแต่เราได้ กำไรนี่
You sum up what we've witnessed, Jim.
มีโอกาสยิงไปแค่สามครั้งเอง เป็นไง
Brazil must quickly shake this from their system
เราได้ กำไรคือเราแบบ ภารกิจสมบูรณ์
and fester.
เดี๋ยวดูลูกที่ยิงได้นะครับ แต่ละลูกนะ
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
จังหวะนี้ ยิง นี่ โอ้โห
and to wish you all a very good evening.
แต่ลูกที่ชิปอะลูกชิปนี่ลูกเหนือเลยนะ ดูเบิ้ลลูกนี้ครับ เนมาสุดเหยียดครับแล้วซ้ายแต่เป็นเท้าซ้ายนะครับเท้าหลักนะแล้วก็เป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ ดูลูกนี้ลูกแทงครับแล้วฉลับนิดนึงฮะซ้ายครับแหมเท้าซ้ายบาซินนี่ผมนึกถึงอาเดโน่เลยนะ นี่ดูอีกทีนึงครับไอ้ลูกชิปอะยังสวยเลยเดี๋ยวขอดูลูกชิปหน่อยไม่เห็นว่ะ โดนตัดครับโดนตัด ไม่เห็นไม่เห็นมันตัดเป็น เป็นเป็นฝั่งเขาทำประตูได้เลยไม่เห็นครับลูกชิปแหมไม่ไม่ให้ดูลูกชิปเนาะ อย่างสวยเลยครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าในอนาคตนะครับผมโรนัลโด อาร์ เก้า อาร์ ไนน์ โรนัลโดบาซินล้นทองคำตัวจริงนะฮะตัวจริงนะครับจะเข้าเกมมาเป็นไอคอนมาเป็น Legend Player หรือว่า Legendary Card ให้เราได้เล่นกันในเกมภาคต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human.